สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีสาระความรู้ดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องการแก้ปัญหาเกี่ยวกับหมัดเกี่ยวกับไรที่มันขึ้นตามรังไข่นะครับ ปัญหานี้นะครับแค่ปัญหาเดียวสามารถเรียกว่านำมาสู่ปัญหาหลายๆอย่างได้เลยนะครับ อย่างเช่นปัญหาเรื่อง แม่ไก่กินไข่ตัวเองนะครับ หรือว่าไก่ไข่ฟักออกมาได้แค่วันสองวันนะครับ ลูกไก่นี่ก็โดนไลโดนหมัดนี่กินไปหมด แล้วก็สุดท้ายก็ตายคารังไปเลยนะครับดังนั้นเรามาแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยวิธีการพื้นบ้านง่ายๆนะครับ แต่ว่าในความพื้นบ้านเนี่ยก็ ผสมผสานหลักการวิทยาศาสตร์ และก็เทคโนโลยีการเกษตรเข้าไปด้วยนะครับ อย่างแรกเลยครับ ผมขอแนะนำวัสดุในการที่จะนำมาใช้รองรังไข่นะครับ หลายๆที่นะครับอาจจะใช้ เป็นฟางบ้างเป็นหญ้าบ้างนะครับ แต่ของผมเนี่ย จะใช้เป็นใบตะไคร้ตากแห้งนะครับ เป็นใบตะไคร้หอมตากแห้งนะครับ หรือว่าอาจจะใช้ใบตะไคร้ธรรมดาก็ได้นะครับ สาเหตุหลักๆที่ผมจะไม่ใช้ พวกฟางนะครับ หรือว่าหญ้าพวกอื่นนะครับ เพราะว่ามันมีรูอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งรูนี้นะครับ รูของฟางเนี่ย มันจะเป็นที่อาศัยเป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านของพวกสัตว์ประเภทนี้ได้ดีนะครับ โดยเฉพาะไรนะครับ ที่มีปล้องมีรูอยู่ข้างในนะครับ ผมจะพยายามหลีกหลีกเลี่ยงอย่างมากนะครับ ที่จะนำมาใช้เป็นวัสดุรองรังไข่นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราได้วัสดุในการรองรังไข่แล้วนะครับ ก็คือใบตะไคร้ของผมนะครับ เราก็จะนำเอาใบตะไคร้นี้มาแช่น้ำนะครับ กับส่วนประกอบอื่นๆนะครับ ซึ่งได้แก่นะครับหนึ่ง หนึ่งก็คือใบยาสูบนะครับ ซึ่งใบยาสูบเนี่ยมีสารประกอบ ไนโตรเจนหมู่หนึ่งที่เราคุ้นเคยนะครับ ที่เรียกว่า สารอัลคาลอยด์นะครับ ซึ่งมีนิโคตินเป็นส่วนใหญ่นะครับ สารเหล่านี้นะครับ สารตัวนี้จะทำให้พวกแมลงต่างๆนะครับ จะไม่ค่อยชอบนะครับ ต่อมานะครับ มันก็จะมี ขี้เถ้านะครับ ขี้เถ้า ซึ่งในขี้เถ้าเนี่ยก็จะมีสารซิลิก้านะครับที่เรารู้จักดีนะครับ ซึ่งเป็นสารซิลิก้าเนี่ยเมื่อเราไปใช้เรามักจะนำไปฉีดพ่นตามผักตามผลไม้นะครับ พืชก็จะแข็งแรงนะครับ และที่สำคัญนะครับ พวกนี้ก็คือจะทำให้พวกเพลี้ยแล้วพวกแมลงต่างๆไม่มารบกวนนะครับ มีคุณสมบัติเดียวกันกับ ตัวของใบยาสูบด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็คือกากกาแฟนะครับ หรือถ้าใครหากากกาแฟไม่ได้ก็ใช้กาแฟธรรมดานะครับ เพราะว่ากาแฟเนี่ยมันจะมีสารคาเฟอีนและก็สาร ดีเทอร์ฟีนนะครับ เป็นเป็นสารที่ไล่พวกแมลงเฉพาะจำพวกพวก แมลงประเภท พวกสัตว์ดูดเลือดนะครับพวกนี้จะไม่ค่อยชอบนะครับดังนั้นพวกเหลือบพวกไรที่มาชอบมาตามเนี่ย มันจะช่วยได้มากนะครับ ต่อมาครับก็คือใบน้อยหนานะครับ ใบน้อยหนานี่ก็คือเป็นพืชสำหรับขับไล่แมลงนะครับ ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ซึ่งใบน้อยหนานี่จะมีสารต่างๆนะครับ ไม่ขออธิบาย แต่ว่า จะบอกเพียงว่าสารเหล่านี้นะครับ มันเป็นพิษต่อแมลงทางสัมผัสนะครับ โดยเฉพาะ อ, ออกฤทธิ์ทางกระเพาะอาหารของพวกแมลงเหล่านี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือผงซักฟอกนะครับ ผงซักฟอกนะครับ ใน ผงซักฟอกเนี่ยมันก็คือพวกจะมีสารฟอสเฟตนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ที่เขาจะมีการรณรงค์ไม่ให้ ใช้ให้ปล่อยพวกน้ำจาก ผงซักฟอกเนี่ยลงแม่น้ำนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ สิ่งมีชีวิต ในน้ำนะครับตายนะครับ พืชที่เกิดมาก็จะตายนะครับ นี่คือข้อเสียของผงซักฟอก แต่ว่าเราจะนำข้อเสียของผงซักฟอกตัวนี้นะครับ มาเป็นข้อดีในการ ทำ ที่รองรังไข่นะครับ เพื่อป้องกันเหลือบไหลตรงนี้นะครับ ส่วนอัตราส่วนผมจะขึ้นให้ที่หน้าจอเลยนะครับ วิธีการนะครับเราก็จะนำใบยาสูบเนี่ยลงมาแช่นะครับ ในน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้ พอแช่ไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ ก็นำไปตากแดด พอตากแดดเสร็จอ่ะเราก็นำไปรองรังไข่ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ วัสดุรองรังไข่ที่ป้องกันแมลงพวกหมัดพวกเหลือบพวกไรได้นะครับ แต่ต้องขอบอกก่อนว่าไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ามันจะสามารถป้องกันได้จากที่เคยทำมาจากประสบการณ์ที่เคยทำผ่านมานะครับ มันจะป้องกันได้อยู่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ อ่า มันก็จะเกิดจากการที่เราต้องควรที่จะทำความสะอาดโรงเรือนนะครับ คอกไก่ของเรานะครับ ให้ สะอาดอนามัยอยู่เสมอนะครับ นี่ก็จะช่วยได้มากนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ